ตัดประเด็นตกเรือไปได้เลยมันไม่มีถูกต้องครับตัดประเด็นไปได้เลยแต่คำถามคือขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำโดยผลชันสูตร ของแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจคุณจะเอาอะไรมาหักล้างอ่ะ คุณจะเอาอะไรมาหักล้างอ่ะ คุณจะหักล้างได้อย่างเดียวคุณก็ต้องเอาผลนิติวิทยาศาสตร์ทั้งหมดว่าน้องแตงโมไม่ได้ตกน้ำมาหักล้าง สภาพร่างบาดแผลโคลนในปากในปอดก็ชัดเจนมันบิดเบือนนะครับจนทำให้ยากนะ ผมถึงได้บอกไงว่าวันนี้ผมเข้าใจครับว่าทุกคนตอนนี้มีอันนี้แต่เราก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เราจะเอาผิดเจ้าหน้าที่เราก็ต้องเอาผลทางนิติวิทยาศาสตร์ไปหักล้าง เพราะศาลจะดูจากหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ถูกต้องไหมครับคำถามคือสมมตินะครับ สมมติเนี่ย ผมเนี่ย เป็นพยาน ผมเป็นพยานนะครับ ผมเห็นเลย ว่าคนเนี้ย ไม่ได้ตกน้ำเสียชีวิตนะครับไม่ได้ตกน้ำเสียชีวิตผมเห็นกับตาเลย แต่ผลชันสูตรผ่ามาเจ้าหน้าที่บอกว่าคนเนี้ย จมน้ำตาย คำถามคือเมื่อขึ้นพิสูจน์บนศาลศาลจะเชื่อฟังคำพูดผมหรือจะเชื่อผลชันสูตรของเจ้าหน้าที่รัฐ ผมถามแค่นี้ ระหว่างคำพูดผมกับผลพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ผลผ่าพิสูจน์ของเจ้าหน้าที่รัฐศาลจะเชื่อใคร ภาวนาให้พยานเห็นเหตุการณ์สักคนเถอะนะครับแต่ไปที่อื่นใครจะเอาไปนะถูกต้องไหมเขาจะเชื่อผลพิสูจน์ไงเพราะฉะนั้นวันนี้ผลพิสูจน์ ของโรงพยาบาลตำรวจว่าน้องเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำถูกต้องไหมมีโคลนในปอดมีดินในปอดซึ่งเราไม่รู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่า มีทางเดียวที่จะนะครับ พิสูจน์ได้เราก็ต้องหาหลักนิติวิทยาศาสตร์ทั้งหมดว่าน้องอ่ะ ไม่ได้ตกน้ำไม่ได้ตกเรือผลพิสูจน์นั้นจึงบิดเบือนไม่ใช่ เป็นผลพิสูจน์เท็จ เข้าใจหรือยังนี่เข้าใจยังนี่คือประเด็น เสียงได้ผมแฟนผมได้ผม ผมเชื่อว่าเสียงดูดฝุ่นดังมาก <laughs> หยอกเล่นนะครับ อ๋อเสียงได้ผมแฟนผมก็ได้ผมเนี่ยอยู่ข้างๆนี่แหละ ได้เป่าผมครับได้เป่าผม ต้องมีสักคนสารภาพ ต้องมีสักคนสารภาพคือผมบอกเลยครับวันนี้ ใครจะสารภาพหรือไม่สารภาพ สำหรับผมนะไม่มีความหมาย ไม่มีความหมายเลย ใครจะสารภาพหรือไม่สารภาพเนี่ยคือไม่สารภาพก็เป็นจำเลย สารภาพก็เป็นพยานแค่นี้เอง เพราะหลักฐานต่างๆที่ DSI หาตอนนี้คือหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ไม่ใช่หลักฐานจากปากคน เพราะ3 ปีหลักฐานจากปากคน มันใช้ไม่ได้แล้ว มันหมดน้ำหนักไปแล้วแต่หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ไม่ว่าจะผ่านไป5 ปี10 ปี มันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้และเชื่อถือได้ เพราะฉะนั้นวันนี้คนที่เข้ามาน่ะวันนี้ คุณเลือกเอาแล้วกัน ว่าคุณจะเป็นพยานหรือเป็นคุณจำเลย คุณรับสารภาพ เพราะจำนวนด้วยหลักฐานหรือคุณจะให้ความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่แล้วพูดความจริงคุณก็จะได้เป็นพยาน แต่ถ้าเกิดว่าคุณพูดความจริง เพราะจำนวนด้วยหลักฐานคุณก็เป็นจำเลยเหมือนเดิมนะจ๊ะ ไม่ใช่จะเป็นพยานนะ คุณจะเป็นพยานต่อเมื่อ คุณพูดความจริงโดยที่ไม่จำนวนด้วยหลักฐาน แต่ถ้าคุณจำนวนด้วยหลักฐานคุณจะไม่ได้เป็นพยาน แต่คุณจะเป็นจำเลย พรุ่งนี้จะมีเลื่อนอีกไหมคิวกุนซือตาเรือ พูดหลายครั้งก็ไม่เหมือนเดิมจะเชื่อได้ยังไงอะฮะ เห็นว่าคุณอัดเคยไปเก็บตัวอย่างโคลนทรายให้ตำรวจชุดเก่าตำรวจชุดเก่าเอาไปทิ้งหมด ถูกต้องแล้วครับเอาไปทิ้งแล้วครับไม่มีแล้วครับ ก็คุกนะสิก็นี่ไงครับผมถึงได้บอกไงเอาหลักง่ายๆ ถูกต้องไหมหลักฐานที่คุณอัจฉริยะไปดำน้ำไปเอาขึ้นมาใส่เป็นกระบอกกันมาเลยแทนที่จะเก็บเอาไว้ถูกต้องไหม แต่คำถามคือเขาทำลายไปแล้วเนี่ยเขาก็อ้างว่าก็ตรวจสอบแล้วตอนนั้นไม่มีอะไรก็เลยเขาเรียกอะไรจำหน่ายออกเขาก็เลยเอาไปทิ้ง สวัสดีค่ะสวัสดีครับ สงสารลุงอัดอุตส่าห์ไปหามาใช่ครับ ผมถึงได้บอกไงว่าตอนนี้เรื่องหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับเสียงรถแทรกเตอร์ดังกัน คำว่าฆาตกรรมมันรุนแรงนะถ้าเขาไม่มีหลักฐานไม่ว่าจะทำคนเขาไม่กล้าพูดหรอก คำว่าฆาตกรรมนั้นมันรุนแรงถ้าเขาไม่มีหลักฐานไม่รู้คนทำเขาไม่กล้าพูดหรอกเห็นว่าแกไม่สบายด้วยตอนนั้น คำถามคือ รู้ไหมว่าทำไมลุงอัดกล้าพูด ว่าเป็นการฆาตกรรม คุณรู้หรือเปล่า ว่าทำไมลุงอัดกล้าพูด5 คน ไม่ทราบค่ะ ไม่ใช่เพราะลุงอัดมีหลักฐานชัดเจนหรอกครับ บิดเบือน รอฟัง อ่ะ นะครับผมให้พวกคุณถ่ายก่อนนะครับ นะครับ ผมถามว่าทำไมคุณอัดถึงกล้าพูด ว่าเป็นฆาตกรรม ไม่ใช่ครับ แกพูดมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วครับ แกพูดก่อนชนะคดีครับ แกพูดก่อนชนะคดี แต่คำถามคือ แกมีข้อมูลหรือเปล่า ผมเชื่อว่าแกมีข้อมูลอย่างที่ผมบอก แต่ข้อมูลของแก ยังต้องใช้อำนาจศาลในการไปหา การที่แกพูดอย่างนั้นนะครับตั้งแต่3 ปีที่แล้วว่าแกเชื่อว่าเป็นฆาตกรรมเหตุผลเพราะอะไรวะเพราะคุณอาจต้องการให้5 คนบนเรือฟ้องแกไง แกต้องการให้5 คนบนเรือฟ้องแก เพราะถ้าคนบนเรือฟ้องแกเมื่อไหร่ แกจะนำข้อมูลต่างๆแล้วใช้อำนาจศาลในการเรียกข้อมูลได้ทั้งหมดไง เหมือนกับที่แกไปพูดและให้ยี่เบียดตำรวจฟ้องแกนั่นแหละ เหมือนกันหลักการเดียวกัน แต่คำถามคือ พวกเราเนี่ย พวกเรา ไปพูดแบบที่แกพูดไม่ได้เพราะถ้าเขาฟ้องพวกเราหาว่าไปเนี่ยแล้วเราจะเอาอะไรไปสู้เขา มันรู้ทางไม่กล้าฟ้องถูกต้องครับ เขาไม่กล้าฟ้องลุงอัดครับเพราะเขารู้อยู่ว่าถ้าฟ้องเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยลุงอัดสามารถใช้อำนาจศาล นะ ในการเรียกข้อมูลต่างๆมาได้ แต่พวกมันไม่กล้าฟ้องสุดยอดสมองลุงอัดใช่เอาง่ายๆประเด็นอยู่ที่เสี่ยสมพงษ์แล้วครับ คำถามคือประเด็นอยู่ที่เสี่ยสมพงษ์หรือเปล่าผมว่าประเด็นไม่ได้อยู่ที่เสี่ยสมพงษ์ครับ นะครับ เสี่ยสมพงษ์คือจิ๊กซอว์ตัวเล็กๆตัวหนึ่งเท่านั้นเอง นะเสี่ยเป็นตัวประกอบตัวเล็กๆตัวหนึ่งเท่านั้นเองเป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่ง ใช่ค่ะขนาดลุงอัดด่าแรงมากยังไม่กล้าฟ้องเลยเป็นตัวประกอบ เสี่ยสมพงษ์เป็นเจ้าของบ่อนสอใช่ไหมอันนี้ไม่แน่ใจครับนะครับแต่ผมบอกเลยว่าเสี่ยสมพงษ์อ่ะนะครับไม่ใช่ตัวหลัก ไม่ใช่ตัวหลัก เพราะคนจะควบคุม เจ้าหน้าที่รัฐได้นะคิดว่าเสี่ยสมพงษ์ควบคุมได้แหละครับ เพราะฉะนั้นเสี่ยสมพงษ์คือตัวจิ๊กซอว์ตัวเล็กๆเท่านั้นเอง คืออย่างนี้ครับคือที่เขาไม่กล้าฟ้องลุงอัดนะครับเพราะลุงอัดเขามีหลักฐานไงนะครับหลักฐานแล้วเสร็จแล้วนะครับเมื่อมีหลักฐานนั้นนะครับลุงอัดเขาสามารถเมื่อฟ้องศาลแล้วสามารถใช้อำนาจศาลเรียกหลักฐานเพิ่มได้ไง อย่างที่ผมบอก นะ เช่น มีนายจ้างอีกต่อหนึ่งแน่ใช่ เสียเงินน้อยฝ่าให้เหลืออีกถูกต้องไหม เขาเรียกว่าแพะรับบาปค่ะ เจ้าหน้าที่รัฐจิ๊กซอว์ตัวใหญ่เลยครับ เพราะฉะนั้นผมบอกเลยครับว่าเสี่ย AI เนี่ยเป็นแค่จิ๊กซอว์ตัวเล็กๆตัวหนึ่งเท่านั้นเอง จำได้ไหม ว่าลุงอัดเองเคยพูดว่า นับคดีของน้องแตงโมจะเชื่อมโยงไปอีก5ขบวนการใหญ่ 1. ขบวนการค้ายาเสพติด 2. ขบวนการค้ามนุษย์ 3. ขบวนการรถเถื่อน 4. ขบวนการพนันออนไลน์ 5. ฟอกเงิน จำได้ไหมที่ลุงอัดบอก มันวางแผนให้สังคมยุ่งไปที่เสี่ย AI ใช่ไม่เคยรู้จักแตงโมไม่เคยคือทำไมเสี่ยจะต้องออกมาพูดแบบนั้น ทำไมต้องออกมาพูดแบบนั้นที่ไม่รู้จักเพราะเขาเป็นคนไปเจอน้องเขาก็ต้องแต่งเรื่อง ว่าเหตุผลอะไรทำไมถึงต้องไปเจอร่างน้องคนแรกอะไรอย่างเงี้ยถูกต้องไหมครับ และทำไมต้องเป็นเขานะครับเขาก็น่าจะเป็นคนเดียว ที่มีเรือสปีดโบ๊ทอยู่ในกลุ่มนี้หรือเปล่าที่ไม่เป็นเป้าณตอนนั้น เมื่อ3 ปีที่แล้ว คำถามนะเมื่อ3 ปีที่แล้วเสี่ยสมพงษ์นะไม่เป็นเป้า เลยใช่ไหม ไม่มีใครเอะใจไม่มีใครสงสัยไม่มีใครอะไรเลยแต่คำถามคือ นะถ้าเป็นเรือแดงเรือจาก NBC หรือเรือจากไอเนี้ย สงสัยไหมถูกต้องไหม เพราะฉะนั้น3 ปีที่แล้ว ไม่มีใคร ก่อนพบร่างนะไม่มีใครใส่ใจเรือลำนี้ไม่มีใครสนใจเรือลำนี้และทุกคนไม่รู้ด้วย สงสัยอยู่ถูกป่ะ คำถามคือนะตอนที่วิ่งไปอันเนี้ยตอนที่วิ่งไปเจอร่างทุกคนสงสัยแต่ก่อนหน้าที่จะเจอร่างทุกคนไม่ได้สงสัยไง ทุกคนไม่ได้เฝ้าดูทุกคนไม่ได้จับตาดู ว่าเรือลำนี้มีอะไรผิดปกติอะไรผิดปกติถูกต้องไหม